ฮัลโหลข้าวฮัลโหลค่ะสุขีมันเสมอมันเครือใหม่เครือเก่ามาบ่ได้เพิ่นไถโคนกรีดยาง <laughs> มื้อนี้ยายจ่อยส้มผักเสี้ยนครับพี่น้อง พอดีวันนี้สินำพี่น้องมาเบิ่งกับการถ่ายทำภาพนะคะนอกสตู outdoor
วิว เอาดอก
<laughs> คันถ่ายในสตูมันแคบมุมภาพจะกว้าง
อืม
ตรงเนี้ยมุมภาพจะกว้าง ถ้าถ่ายในสตูมุมแคบจะแคบมาก
โอ้หายใจไม่ทั่วท้อง
ทีนี้บรรยากาศ แมน
หายใจไม่ทั่วท้อง
หายใจไม่ทั่วท้องมันไม่ส่วง
เออส่งอ่ะอ่ะไปไปหาหาบอลบอลบอลดีๆอืมวันนี้เขาได้สร้างได้ก็มาถ่ายรูปให้
อ่า อ่าฮ่าฮ่าฮ่า location ฮะ โอ้ยลิ้นจะเลื่อนเนาะ
บอยมันไอ้นี่ไทยไอ้ไม่ทำนิ่งแหม
ภาพนิ่งก่อนล่างนี่ดิ
ล้างยังก่อนล้างยังก่อน
ลังชนะชัยครับ
เฮ้
ล่างสไลด์ใส่มานี่ครับ
ย
ครับ
ช่องอะไรนะช่อง YouTube ด้วยอืมเป็นแอดมินช่อง YouTube นั่นก่อน
ช่อง YouTube บ่าวลังชนะชัย
วิ
มื้อนี้ยายต้องขอบคุณ
ครับผม
อืม
ที่พายายมาถ่ายภาพนอกสตู
อืม
เขาพากันยายถามในหำ
ครับ
เขาพากันมาย่างพรมแดง
อืม
มึงคือพายายมานางพรมน้ำปักจับเนี่ย
ส้มเขียว
<laughs>
เอาพาไปยายมึงเบิ่งได้มองได้
อ่ะ มันมาทันสุกมันมาสุกมันเลยเขียวมันทั้งมัน
มองได้ให้ทายมึงไปบอกยาย
เอาเลยเลือก
อืม
คือกำกับกำกับตัว
เลือกเอาได้เลยครับ เลือกเอาเลยครับ
นั่นน่ะโพดนั่นแหละนั่นเดี๋ยวจะเห็นโพดมันโพดนั่น
พ่นพ่น
ใช่นี่บอก
เนี่ยมันโพดนั่นอ่ะขอเต็มตัวก่อนไปลัง
ลืมตัวเนาะ
อืมเต็มตัวครับ
นี่บอก
คุณโพดเลยขึ้นโพดเลยไหว้โพดเลยครับมื่อนี้บาลังรับหน้าที่
อ่า
ไทย
บอกยายเบิ่งภาพได้บ่
เงยหน้าสูงๆไอ้หน้าทั้งในนะเออแสงเบิ่งแสงไอ้แสงให้มันเออ
นางมึงคิดน้ำยายมึงคิดเด้อว่ายายชอนบ่มึงคิดเด้อ
เอ้ย
นอน สามสี่
อ้าว
เออดีมึงบ่รักความสวย
ผ้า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 นี่ลังนี่ผ้านี่ลังผ้านี่ไปนี่เออผ้านี่ไปว่าอย่าอย่าอย่าว่างอย่าว่าง
ฮะ
อย่าว่างอย่าท่านว่างกันลังได้อยู่เออถือครูไปก่อนครับพี่น้อง
มึงเบิ่งแสงได้ด้วยลาง
อืม
เงี้ยออกเลยเนี่ย
อย่าอย่าอย่าตำลายอย่าตำลายย่ำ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 อยู่ผ่ามันอยู่ต่ำเออ
สามสี่
บื้อครับไอ้ได้ว่าผัวตายเป็นบ่สิไทยลูกแต่งงานไหมได้ว่าผัวไม่ย่ำไหนอื่นใส่ได้ลังมา
เออเอาจังสิ
อืม
ยายสิเว้าสู่ฟังว่า
เอาไปเบิ่ง <laughs> น้องจะบอกอยู่
เขาเรียกว่าสตูดิโอ
เออ
ผู้ใดเนี่ย
ไทยเวดดิ้ง
อ่า wedding
อืม
wedding wedding
โอ้ดิ้งเออ
อ่ามีงานขาวงานดำ
อืม
อยากให้ยายจ่อยส้มผักเสี้ยนกับทีมงานลังเนี่ย
อ่า
ไปเก็บภาพในงาน
วื้อ
สิเป็นภาพนิ่งหรือภาพเคลื่อนไหว
นี่
เรียกใช้ทีมงานเราได้
อืม
เนาะ
อืม
เอาซะดีกว่า
ครับ
คือ location เขามีเยอะเด้
ใช่กันคุ้ม
อืม
คือเลือก location ได้
อืม
มื้อนี้เป็นอย่างยายเลยมาถ่ายเนี่ยเพราะมันมุมเขียว
ท้องฟ้าสวยท้องฟ้าก็สวย
ธรรมชาติบำบัด
ท้องฟ้าก็สวย
แน่นเอาถ่าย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 อีกสองสามรูปนี่โอเคเลย
location สมมุติว่า
เต็มตัว
เอาสมมุติเจ้าสาวนางเนาะ
บื้อเจ้าสาวนาง
เจ้าสาวนางจังสี่
เอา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 เว้ย
ท่าแอคชั่น
เอา
อ่าบัดนี้เจ้าบ่าวก็นั่ง
เออนั่นไง
นั่งนั่งนั่งรอคอเจ้าสาวเนาะ
เออเอาเอาไปตัดภาพใส่ดูนู่นสิพี่จะได้ เออ
อ่ะ
อ่ะ
บ้านนี่พอไทยแล้ว
อยากได้ได้ท่ากระโดดไหม
ฮะ
อยากได้ท่ากระโดดไหม
กระโดดบ่สูงสูงบ่
ไอ้กระโดดกระโดดรอพื้นเอาลังเอาท่านมาเอาเตรียมตัว
บ่แน่ใจครับ
มึงถามได้ไหมยังก่อนที่แรก
ชัตเตอร์บ่รั่ว
คือเบาๆจังสีมาก่อนมึงหูว่ากินเขาแล้วไหมลิ้นลิ้นมึงก็บ่ถามยายได้บอกเอา
ชัตเตอร์บ่รั่ว
กินเขาเพิ่งแล้ว
เอาหามันได้อ่ะจึงสองจำ
หนึ่งสอง
เอ๊ะตามพลังโอ้ยหัวหายหน่อยนึงหัว
ได้ปะ
หัวหาย
หายหน่อยนึงเกือบเกือบดีละ
หัวหาย
หนึ่งสอง
ไวไวกว่านี้ลัง
เอาอีกเทียนึงครับเทียนึง
ไวไวกว่านี้ไหมลังเออ
หนึ่งสอง
โอ้ยบ่ได้บ่ทาลง
โอ้ยเอาไหมลังมาท่าน
เอาอีกเอาอีกครับ
มึงถามกูบ่กูเมื่อยบ่เอาสาม
อ้าวหนึ่ง โอ้ยมือหายโยนขาขึ้นขึ้นสูงๆไหมยกย่อขาเขาไหมมันจังสิได้อ่าหนึ
ยก่ขา
งสองสามมาท่านมาลังให้เราย่อขาไหมกระโดดย่อขามันจังสิขึ้นสูงมาได้อ่ะเอาไหม
หนึ่งสอง
หนึ่งสองบาลังมาท่าน
ได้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 
อันหนามาก่อนเลยเออแต่ว่าอาหารดีงามโอ้โหบัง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 นี่นี่บังบัง
ได้ปะ
คืออยู่
ลอยได้
อืม
ได้ปะ
เอาจะหลุบกันผาดเราเบิ่งมาเบิ่งก่อน
บ่น่าพลาดนะ
มาหนัง
พลาดอีกตาย
เริ่มเงียเริ่มเงีย
เอาอีกรอบนึงกัน
ไป
เอาอีกรอบหันหน้าเสียกองเนาะ
กันผาดกันผาด
หันหันหน้ามานะครับ
เออหนึ
หนึ่ง่
งสอง
โอ้
โอ้ขันโอ้เนี่ยแมน
แต่อยู่แต่แต่ว่าหน้าจริงจังไง
เอออ่ะไป
เออนะเอาไปนะชื่อชื่อไหนชื่อ
เอาไป เออ
เอาเอาอีกที
เอา
อ่ะ
ไป
เอาอีกก็ได้
หนึ่ง
อันนี้
ได้
โอเคได้แล้ว
มึงสิบ่จริงจังไง
เอาเอาเอา
กูเมื่อย
ผมอยากอยากฟังอารมณ์
พี่น้องอย่าลืมเด้อ
เออ
อ่าติดตามช่องนี่ล่ะค่ะยายจอยสมบักเสียน
อืม
Channel
อืม
อ่าจันสวน Channel น้ำแน่
อืม
แล้วก็พี่น้องงานดำงานขาว
เออ
โดยเฉพาะงาน wedding
อืม
งานภาพงานแต่ง
อืมเข้าไปเข้าไปในเฟรมเราเราเห็นหน้าอืม
อ่าติดต่อมา
อืมทีมงานยายจอยนี่
ข่อยเฮ็ดบาปเจ้ามันบ่นี่
บ่เดี๋ยวเราสู่ฟัง
เออนั่งนั่งนั่ง
เอานั่งเลย
เออแสงดีเถอะเจ้าเจ้าบ่ถามว่าข่อยอยากฮอนเดียว
แสงจันทร์กระจ่าง
วาย
พี่น้องสนใจอยากได้ทีมงานถ่ายภาพ
ครับ ครับ
เออ
มีภาพนิ่ง
ภาพนิ่ง
อืม
แล้วก็ภาพเคลื่อนไหว
ภาพเคลื่อนไหว
อืม
พี่น้องอย่าลืมด้วยค่ะหนึ่งภาพแทนคำพูดร้อยล้านคำ
ยอด
บื้อ
ภาพที่คมเฉียบ
อืม
และก็ภาพที่เฮาถ่ายเอาถึกใจเจ้าภาพ
อืม
เอิ้นใส่ทีมงานไม่ใหญ่จอย
อืม
แต่ว่าตอนนี้
อืมลาพี่ลาน้องซะ
ถามเนี่ยว่า
ฮ้อนบ่
เอามันลงก็เลยลาพี่และน้องไปก่อนกันแล้วกันค่ะฝากช่องยายจอยสมบักเสียเช่นเดียวแล้วก็ช่อง
เบาหลังชนะชัย Channel
ช่างภาพมืออาชีพ
เออ
ครับ
หนึ่งภาพ
บันทึกความทรงจำด้วยมืออาชีพ
อืม เอ้ยละ
ไม่ใช่เขาเรียกว่า
ฮะ
หนึ่งภาพแทนคำพูดร้อยล้านคำ
ครับ
อืม
เก็บความประทับใจของคุณไว้กับภาพทางช่องนี้